ทางไหนสิ
ที่ล่าสุดปล่อยออกมาแล้ว
ค่ะสำหรับเรื่อง เอ็ม วี นะคะก็ตัวเองก็ยังไม่ได้เห็นค่ะก็ได้เห็น teaser เท่ากับพี่ๆทุกคนแล้วก็ประชาชนทุกคนแล้วก็เรื่อง เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวรอให้ถึงเวลาที่ เขาเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวเราเราชมพร้อมกันทีเดียวแล้วก็รับทราบรายละเอียดพร้อมกันทีเดียวดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วมันมีภาพจาก ผ่านมาแล้วไปอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยเราทราบอยู่แล้วหรือเปล่า
ขออนุญาตพร้อมกันทีเดียวในวันและเวลาที่เหมาะสมนะคะตอนนี้ก็ เรามีความรู้เท่ากันเลยค่ะจริงๆค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะจะอนุญาตให้แบบใช้รูปหรือใช้ภาพของเรา
ขอเป็น ทีเดียวดีกว่าค่ะ ขอข้ามเป็นเรื่องอื่นก่อนค่ะ
อันนี้เราเราได้ทราบก่อนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าภาพนี้มันจะมีการมาใช้ใน
ค่ะ เดี๋ยวขอทีเดียวนะคะ
ได้เห็นกระแสบ้างคะ
ขอข้าม ขอข้ามเป็นเรื่องอื่นก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เห็นกระแส
ค่ะ
feedback ไหมครับกับแบบที่ปล่อยออกมา
ขอข้ามก่อนค่ะ
ตอนเราเห็นแล้วตกใจไหมครับ
ก็ ขอข้ามเป็น เรื่องอื่นก่อนค่ะขออนุญาตค่ะ
เราเรื่องแพทได้
ค่ะ